ครับ สวัสดีสมาชิก FC นะครับทุกๆคนทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังกับทางช่องศรัทธาปาฏิหาริย์ครับเป็นไงบ้างครับวันนี้สุดยอดนะครับ คำเตือนครับทางช่องเราให้รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนัน นะครับและก็ทางช่องเราไม่มีกลุ่มไลน์ไม่มีการโฆษณาเว็บไซต์ไม่มีการปักลิงก์การพนันนะครับ เนาะไม่มีกลุ่มนะครับ เนี่ยนะฮะยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจฝากกดติดตาม Subscribe ด้วยนะครับหรือท่านใดอยากจะเป็นกำลังใจก็อาจจะเป็นทางเขาเรียกว่า Super Thanks ก็ได้นะครับหรืออยากเป็น Supporter ก็ได้เช่นกันเนาะนะครับมา คลิปนี้นะครับเป็นการวิเคราะห์เลขมงคลของฮานอยนะครับ ก็คือสลากกินแบ่งที่ถูกกฎหมายของเวียดนามฮานอยนะครับประจำวันที่14วันเสาร์นะครับแน่นอนมาดูวันที่13กันก่อน สุดๆนี่คือผล ผมโพสในโพสชุมชนตัวไหนผมดูก่อนนะ ผมว่ามาหมดเลยวันนี้ ผมโพสในโพสชุมชนเด่น7อ่ะเดี๋ยวจะบอกว่าไม่ใช่ นี่นะครับ นะฮะ เด่น7 70 71 72เต็มเต็ม3ตัวยังเกือบเข้าเห็นไหมให้แค่3คู่ครับและดูในโพสต์ชุมชนครับเด่น7ใช่ไหม7 70 71 72ใช่ไหมครับโอ้โห เนี่ยนะครับ เรียบร้อยไหมครับ นี่คือสมาชิกครับ เปี้ยงหน่อยวันนี้ นะครับ มาดูในนี้ทีนี้ 99% โอ้โห 7เห็นไหมวินเห็นไหม71 72สุดๆมาดูทีละเวลาดูในนี้ครับ5 โมง59288 5 โมงมีกี่อัน นี่ครับ มี2อันนั้น1กับ8มาเบิ้ลครับ ไม่มี29วันนี้แต่ทุกทีผมจะให้29แต่วันนี้ผมไม่ได้ให้6 โมงครับ62072โอ้โห ยังไงครับ20เป็นไงครับทุกคนเห็นผมจุดอะไรไหมผมจุด3คู่ถูกต้องไหมครับ20 10 21 20มาแล้วครับ72ครับ เนี่ยผมจะทาสีเพราะว่า ผมอัดไปที่20ว่ามันน่าจะมาที่สุด27เป็นเลขลูกรักผมไม่ขาดอยู่แล้วครับ มาดู1ทุ่มครับ8 1 0 1 7 1ผมจุดตัวไหนนะ20 10 21ใช่ไหมอ้าว10อีกครับ17อีกครับ โอ้โห อัด20กับ10อัด3ตัวก็มาทั้ง2สุดสุดสุดแล้วครับวันนี้ไม่มาเฉพาะเลข4ไม่มาเฉพาะเลข4ดู8 1 0 8 1 2เนี่ยใกล้ไหมครับ นิดเดียวเนาะ มาดูกันต่อครับ อย่าลืมนะครับวันที่14เป็นวันเสาร์วันที่15เป็นวันอาทิตย์นะครับ คือตัวเลขมงคลที่ผมทำเนี่ย มันจะมีความเสี่ยงสูงนะครับอาจจะมาเยอะหรืออาจจะหายไปเลยแบบไม่มาเลยก็ได้ นะครับ <laughs> บอกไว้ก่อนนะ <laughs> นี่นะครับถ้าพูดถึงผมชอบพรุ่งนี้เนาะ ผมชอบ12ครับ25 57ชอบส่วนตัวครับเหมือนเดิมครับชอบส่วนตัวก็คือชอบส่วนตัวนะครับใช้วิจารณญาณด้วยนะครับไม่จำเป็นต้องชอบเหมือนกันนะ ตัวเลขมีทั้งหมด100คู่ โอ้อันนี้ลืมวงวันล่าสุด น่าจะเป็น <coughs> ผมคิดว่าน่าจะเป็นเลข4นะครับ ที่จะโบะเข้ามา ลองดูเลข4จะเพิ่มเข้ามาจากเลขพวกนี้ไหมเนาะโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็เสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวพบเจอกันคลิปต่อไปน่าจะเป็นในส่วนของ ลาวพัฒนาโชคดีมีชัยครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ